มูลนิธิชัยพัฒนา มิได้มีหน้าที่โดยตรง ที่จะบรรเทาทุกข์แก่ ประชาชนที่ ประสบ ภัยธรรมชาติ มีหน้าที่ในการสร้าง หรือเรียกว่าพัฒนา ชีวิตของประชาชนให้มีกิน ให้สามารถที่จะดำเนินชีวิตที่สร้างสรรค์ โดย ช่วย ในการให้ มี สิ่งที่เป็นอุปกรณ์หรือจะเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัย ให้สามารถที่จะ ทำการทำมาหากิน โดย มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับโครงการ ในด้าน การเกษตร ก็ได้ทำมาก และในด้าน เกี่ยวข้องกับ สิ่งแวดล้อม ก็ได้ทำเพื่อที่จะให้ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตดีที่สุด และดังที่ได้ กล่าวเมื่อกี้ เป้าหมายก็คือความเจริญรุ่งเรืองของ ประเทศชาติ ซึ่ง จะถือว่าเป็นชัยชนะ